ศิลปินไทยไม่แพ้ชาติไหนจริงๆ ค่ะล่าสุดนะคะ CDGuntee นักร้องและแรปเปอร์ชื่อดังของคนไทยค่ะ กลายเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ออกรายการญี่ปุ่นอย่าง The First Take ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวคม Recap จะพามาชมกันค่ะ หนุ่ม CDGuntee นะคะ กลายเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ถูกรับเชิญในรายการ The First Take รายการระดับโลกชื่อดังสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งรายการนี้คะจะบันทึกการแสดงในหนึ่ง take เท่านั้นเพื่อแสดงให้เห็นทุกๆ อย่างในหนึ่งช่วงเวลาค่ะ โดยไม่มีการปรุงแต่งเกินจำเป็นค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube The First Take โดยรายการนี้นะคะได้ออนครั้งแรกในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดตามกว่า แปด ล้านคนด้วยกัน และล่าสุดนะคะ CDGuntee ได้กลายเป็นศิลปินคนไทยคนแรกที่ได้จารึกเป็นหนึ่งในศิลปินอินเตอร์ที่ได้แสดงในรายการ The First Take โดยมีการร้องสดภายใน take เดียว ด้วยเพลงไมโครโฟนซึ่งเป็นเพลงที่ CDGuntee เป็นคนแต่งขึ้นมาเองค่ะ และรายการนี้นะคะยังได้มีการนำมาเรียบเรียงและทำดนตรีใหม่โดย Species โปรดิวเซอร์รุ่นใหม่ไฟแรง และยังมีวง Toffee Duo Art Pop น้องใหม่มาช่วยเสริมสีสันอีกด้วย โดยหนุ่มกันทีนะคะได้มีการเผยความรู้สึกว่าการได้มาร่วมรายการเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมาก และการร้องเพลงไมโครโฟนเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเองด้วย เมื่อตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กซนๆ และทำอะไรมันๆอยู่เลย และเพลงนี้ก็ทำกับเพื่อนด้วย แต่แต่ครั้งนี้ได้โปรดิวเซอร์ชื่อดังมาร่วมเรียบเรียงใหม่ เพิ่มสไตล์เพลงดิสโก้และเมโลดี้ใหม่ เพื่อสร้างบรรยากาศชิลที่แตกต่างไปจากเดิม ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกกับเพลงนี้ครับ นอกจากนี้แล้ว CDGuntee ยังได้บอกว่ารักญี่ปุ่นมากแม้ว่าจะมาเป็นครั้งที่ สี่ แล้วค่ะ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะสนุกกับการร้องเพลงด้วยกันค่ะ รวมถึงเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับการร้องเพลงในครั้งนี้ด้วยค่ะนอกจาก CDGuntee แล้วนะคะ รายการนี้ยังมีศิลปินชื่อดังระดับโลกมากมายเคยมาออกรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Harry Styles Avril Lavigne ค่ะ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้คม Recap จะพาไปชมอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ